โปรไฟล์หรูฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกเอชุติมา อายุห่าง 31 ปี ดีกรีไม่ธรรมดา รวยอื้อไม่แพ้เอชุติมา หลายคนยังจับตามองถึงความสัมพันธ์ ความรักต่างวัยอย่างเอชุติมา และแฟนหนุ่มรุ่นลูกฟร้องศุภกิจ โดยทั้งคู่ได้อายุห่างกันถึง 31 ปี และก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าความรักจะสั่นคลอนระยะหลังทั้งคู่ไม่ออกมาโพสต์รูปคู่หวานๆด้วยกันเลย ในขณะเดียวกันทางด้านเอชุติมาก็มักจะออกมาโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นเศร้าๆอยู่บ่อยครั้ง จนทำเอาหลายๆคนอดสงสัยในความสัมพันธ์เอชุติมาฟร้องศุภกิจเลิกกันหรือไม่จวบจนเลิกรากัน จนกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อทางด้านฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกเอชุติมา ได้เดินทางร้องขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด โดยอ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตนได้ย้ายออกจากบ้านและฝ่ายหญิงก็ได้ขอรถยนต์หรูและบ้าน ซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ และรับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุดต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์หรูที่นักแสดงรุ่นใหญ่ขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า 5 เดือน จนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน ซึ่งเนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อ และนำรถไปหลบซ่อน ไม่ยอมส่งมอบคืนรถ ล่าสุดทางด้านเอชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ได้ออกมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทปนี้มีคนดูไลฟ์สดทะลุแสนกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้รายการโหนกระแสได้มีการเปิดภาพรถเจ้าปัญหาเอชุติมาฟร้องศุภกิจ คันดังกล่าวคือ BMW ที่ออกมาชื่อของฝ่ายชายศุภกิจ ซึ่งรถ BMW ได้ซื้อมาในราคามือสอง ราคา 1,080,000 บาท ผ่อนเกือบ 20,000 ต่อเดือน โดยตั้งแต่ซื้อมาเอชุติมาเป็นคนผ่อนต่อ สำหรับประวัติฟร้องศุภกิจ ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวมีดีกรีไม่ธรรมดาเหมือนกัน เคยได้ตำแหน่ง Smart Boy ปี 2014 บนเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทนต์ และนอกเหนือจากนี้ทางด้านฟร้องศุภกิจยังเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 อีกด้วยจ้า เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ